ตะเว็นตกส้นฟ้าได้เวลากลับจากท่ง นกกาคืนต่าวโค้งคอนเค้าเก่าเดิม แสงไฟในบ้านเริ่มแจ้งสว่างคนคืนกลับ เตรียมสำรับกับครัวใส่แลงกินกันพร้อม หอมเด้หอมกับข้าวจากในครัวเฮือนอีแม่ เสียงแว่แว่ดังเอิ้นคนจาเว้าฮ้องใส่กันพี่น้องเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าใกล้3 เดือนพ่อขามา3 เดือนพ่อขี่งัวควาย3 ปีได้ลูกเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งควายใหญ่อยู่บุรีรัมย์พี่น้องครับผมใหญ่แต่ละตัวนี่สูง140ขึ้นทั้งนั้นเลยพี่น้องครับผม142 43ก็เกือบ150ก็มีพี่น้องครับผมว่าเป็นการเสียนาฬิกาโอ้เสียเวลาพี่น้องไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันหอยมาดสวัสดีครับผมทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้หอยมาดมีจักโตครับเนี่ย
มีอยู่6ตัวครับพี่
มี 6โต6รายการเอาครับผมเบิ้งขอเบิ้งรายการแรกเลยครับผมบัดที่นี่สิถามหอยมาดว่าควายแม่ที่ทีมงานจับอยู่นี่มันเป็นควายสายใดครับเนี่ย
เมียนครับ เอาตัวนี้กล้วยสายป่านครับผมป่านสุรินทร์
สายปานสุรินทร์
เมียนครับ
สูงหลายปานใดครับ
สูง141ครับ
สูง141แหมพี่น้องครับผมสถานะท้องหรือบ่ท้องบัดนี้
ท้องครับท้อง8 เดือนแล้ว
ท้อง8 เดือนก็ท้องไงแต่ท้อง8
เมียนครับ
เดือนว่าซั่นป๊าดได้กินเตรียมกินน้องแล้วตอนนี้ท้องกับผู้ใดครับผม
ท้องครับเก่าเจริญครับพี่
ท้องกับเก่าเจริญในจักเดือน
ได้ 8 เดือนครับ
8 เดือน ครับผมท้องกับเก่าเจริญได้8 เดือนพี่น้องครับผมรับประกันท้องเนาะครับผมเอกสารครบ
เมียนครับรับประกันเมียนครับ
ราคาเขาเปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดไว้ 53,500 บาทครับ
เอาก็เปิดถือแข้งเด้อนะก็คือว่าตัวใหญ่แห้งอยู่ สาว53,500
สาวทองแหลกน้ำเลยครับนี่
แม่สาวทองแรกอีกต่างหากพี่น้องครับผมเอาช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทรศัพท์ ครับ ครับ
061-228-1695
ครับผมวันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลา
เมียนครับ
บ่ได้รับแต่ย่ำนอนหลับเนาะครับเนาะบัดที่นี่ถ้าเป็นเฟซล่ะครับมีเฟซบ่
แอดธวัชชัยครับ
แอดธวัชชัยเดี๋ยว
ไล่กับเบอร์โทรเลยครับ
ครับผมเป็นเครื่องเบอร์โทรเนาะเป็นเครื่องเบอร์ไลน์ครับผมเอาบัตรที่นี่พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งครับรายละเอียดของควายแม่นี่พี่น้องบัดนี้เอามาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเป็นควายสายป่านสุรินทร์คำว่าสายป่านสุรินทร์อัตลักษณ์จะบ่ชัดเจนจะเป็นล่างๆเนาะครับผมโอ้ยพี่น้องครับผมคันเขากลางเขาตาแข้งที่ไปไกลก็นี่ได้นี่เนาะครับผมแต่ว่าขนาดนี้เป็นเขาอุ้มบาทหน่อยยังสวยขนาดนี้พี่น้องได้หนาเนาะห้อยมาเนาะ
เมียน เมียนครับ เมียนครับ
ครับผมตางามพี่น้องครับผมหนาเง่าหนายกอกร้อยดีดีควายแม่นี่ครับผมเบิ่งเอิกบักเผาพี่น้องกับขาเล็บก็งามงามควายแม่นี่โอ้ได้สัดได้ส่วนดีขนาดเบิ่งหน้าเบิ่งทาเรายืนพี่น้องครับผมนี่แหละครับว่าหนาบายสีพี่น้องควายทานี่โอ้ยครับผมเป็นควายถือว่าเป็นอ่างสำเภาเล่าปลาคอข้อปลาเข็งควายตัวนี้น่าพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเรื่องราคาพอเลี้ยงผู้เม่งก็ว่ามันใส่คำว่าถือไปแล้วให้มาเนาะครับผมเป็นตะพัฒนาต่ออีหลีนี่พี่น้องครับผมเอาเบิ่งลำคิงเราไปเบิ่งด้านท้ายท้ายก็ใหญ่ไหล่ก็กว้างควายตัวนี้ได้สัดได้ส่วนแข้งขาดีหางมันคือลามแห้งแต่หางก็เลยเนาะ
ครับ
หางเป็นพวกดีดีให้มาเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องครับผมนี่บอกเขาว่าควายงามสตึกควายงามบุรีรัมย์มันเป็นของแท้พี่น้องเอาดึงมาทางนี้ให้พี่น้องเขาเบิ่งมาอีกกันนะให้เบิ่งคักๆกันนะ มาเบิ่งความใหญ่ความอ่างเด้อพี่น้องเด้อสูง142รับประกันไว้141เป็นควายลูกแรกเป็นควายสายป่านสุรินทร์รับประกันท้องได้8 เดือนแล้วเนาะครับเนาะ
เมียนครับพี่
ครับผมราคาที่หอยมาเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องครับผมเปิดไว้คือ 53,500 บาทพี่น้องครับผมได้ฟังราคากับโอ้หาใจบ่ทั่วท้องคือกันล่ะพี่น้องครับผมจูงยางไปทางพุ่นให้พี่น้องเขาเบิ่งทอนยางเบิ่งกันน่ะตัวใหญ่ๆจังซี่เป็นจังไดยางซับทรงซับซิวบ่ยางขาถกขาถอนหางดงหางดอกบ่อันนี้คือรับประกันหมดเนาะครับเนาะ
เมียนครับ รับประกันครับ
เบิ่งท้ายพี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่งท้ายนี่เด้ออุ้ยพี่น้องครับผมคันเอาไปไถหน้าขึ้นดินแตกปวดๆไปเนาะ แห้งอีหลีเอาโอเคฝากไว้ครับผมนำเสนอรายการที่2นี่เป็นควายยักษ์คือกันพี่น้องสูงหลายปานใดครับหอยมาด
ตัวนี้สูง141ครับ
สูง141แล้วเป็นควายสายใดครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรสูง141สถานะทองหรือบ่ทอง
ทองครับพี่
ทองกับผู้ใดครับ
ตัวนี้ทองครับเบิ้มจูเนียร์ครับ
ทองกับเบิ้มจูเนียร์ครับผมสูง141ทองกับเบิ้มจูเนียร์เราได้ลูกมาจากตัวแล้ว
แม่น ลูกสองค่าทองครับ
ลูกสองค่าทองบัดที่เขาเปิดไปหลายปานใดครับบัดนี้ราคา
ตัวนี้ เปิดไว้ 49,000 บาทครับพี่
49,000 อุ้ยพี่น้องครับผมฟังราคาแต่ละโตคักขนาดเลยไอ้เบิ้งด้านหน้าก่อนจะไปเบิ้งลำชิงพี่น้องครับผมเบิ้งด้านหน้าด้านตากะคักเราพี่น้องเอิ้กบอกเผาใหญ่ไล่หนากว้างเล็บดีเล็บงามนะครับผมตาสวยตางามอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องควายตัวนี้ถือว่าคักเลยล่ะสายเพชรอุดรหัวโหนกดีมีขวัญซองทางนี่แหละครับว่าขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่าพี่น้องครับผมบัดนี้มาเบิ้งข้อพี่น้องบัดนี้มาเบิ้งข้อเด้อหลังจากเบิ้งหน้าเบิ้งตาเราข้อโอ้มีขวัญรับแอบความหอยมัดเนาะครับผมข้อใหญ่แห้งอีหลีควายแม่นี่ป๊าดเอาเด็กน้อยเกิดใหม่3คนมากอดบ่หุ่มด้วยนี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมขัดเกิดโดนแล้วมันสิกอดหุ่มต้องเอาเด็กน้อยเกิดใหม่พี่น้องมากอดบ่หุ่มแน่นอนเอิกบักเผากะใหญ่เล็บกะดีใส่ถุงเท้าขาวพร้อมอันนี้เป็นควายสองอ่องป้องขาดำกำไลขาดขาพี่น้องได้ไปสิมีกำไรตั้งแต่ออกจากคอกควายมัดผู้ได้นี่เนาะเอาพี่น้องครับผมเบิ้งคักๆเด้อบาทนี่ครับผมโอ้ยครับผมความใหญ่พี่น้องบ่ต้องสืบเป็นสันหลังป่าบูควายแม่นี่ครับผมสันหลังป่าบูหูใบตองกรุงคันหดใบตองสาดมันหน่อยพดหอยมัดเนาะต้องเป็นใบตองกรุงแล้วมันจังสีใหญ่ครับสมสัดสมส่วนท้องได้จักเดือนก่อนครับนี่
แม่นครับ ตัวนี้ท้องได้7 เดือนครับพี่
แม่ท้องได้7 เดือนมิจะแม่ม่านตัวนี้เนาะคันบอกผู้ปากเป็นว่าแม่ม่านหรือแม่ท้องพี่น้องครับผมมือเนี่ยเอาแม่ม่านให้พี่น้องเข้าไปรุ่นเลยว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียบ่ต้องไปรุ่นว่าสิท้องหรือบ่ท้องเพราะว่าเฮารับประกันท้องเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมเบิ้งสันหลังพี่น้องเบิ้งสวาบสวงกระดูกซี่โครงจับสูงควายแบบนี้สิอ้วนอยู่ตลอดเวลาเป็นตะพัฒนาต่อนะครับผมเล็บดีเล็บงามอ่างใหญ่อ่างเงาเล่าปากคอได้เอาบัดที่นี่ไปเบิ้งด้านท้ายเบิ้งกันนะไอพี่น้องเฮาจูใจเบิ้งจังน่ะควายใหญ่ๆของบุรีรัมย์นี่จังไดมันคือใหญ่แห้งแต่อุ้ยเบิ้งหางกะลามให้มัดเนาะโอ้ได้สัตว์ได้ส่วนโอ้เจ้าไปหามาแต่ไสมาให้พี่ให้น้องคือมีแต่คักๆแถบมือนี่คักขนาดเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายแม่นี่น่าพัฒนาต่ออีหลีบ่แม่นพ่อเลี้ยงภูเม็งปากเป็นเด้อยากให้มาเห็นตัวแท้ๆเนาะครับผมมันใหญ่แห้งครับผม
แม่นครับ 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 แม่นครับ
โอ้ยลั่นเหมือนเราละพี่น้องด้านท้ายนี่ครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้โลดผู้ใดอยากได้ให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาครับผมมาเบิ่งรายละเอียดอีกตัวหนึ่งพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้เด้อบัดนี้ตัวนี้ก็บ่แพ้ทุกตัวป๊าดตัวนี้ใส่รถถังเลยแล้วเป็นควายสายใดครับมัน
ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรครับผม
สายเพชรอุดรโอ้ยคักขนาดพี่น้องครับผมโอ้สายเพชรอุดรกับมาไก่คือกันเนาะครับเนาะมาฮอดบุรีรัมย์บ่ได้สายเพชรอุดรบ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับผมโอ้บัดที่นี่ความสูงเราสูงหลายปานใดห้อยมาดนี่แม่นี่
สูง141ครับประกันไว้140
ครับผมบัดที่นี่ไอสถานะท้องหรือบ่ท้อง
ท้อง8 เดือนครับผม
ท้อง8 เดือนแม่สิได้กินน้องแล้วตัวสั่นแหม่
แม่นครับ
ท้องกับผู้ใดครับนี่
เก่าเจริญครับ
ท้องกับเก่าเจริญ8 เดือนแม่ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้กับลูกที่2ค่าทองเพื่อนครับตัวนี้
เอาลูกที่2ค่าท้องความสูงมันไปต่อได้ทุกตัวเลยตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ครับผมมันเป็นควายหางไงอ่างไงพี่น้องปลายหูหักปลายหูฟอดล่ำบัดที่นี่สิฟังราคาพร้อมกันกับพี่กับน้องเฮานี่ค่อยวัดเปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดไว้52,500ครับ
52,500
แม่นครับ
52,500เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยใหญ่แห้งอีหลีพี่น้องยืนบ่ปากบ่ติ่งเฮ็ดเพิ่งเบิ่งว่าแม่นเบิ่งตื่นเสียมเทิงคนเทิงควาย <laughs> เลย โอ้พี่น้องครับผมสอนโอ้ครับผมหน้าตาดีดีหมายถึงควายได้พี่น้องบ่แม่นคน ความงามได้พี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนควายตัวนี้เป็นควายสามอ่องปองขาดำกำไรขาดขาปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำโอ้ยสะอ่อนเทิงหน้าเล่าเทิงขนเนาะหัวโหนกดีดีพี่น้องครับผมเบิ่งเด้อหัวโหนกดีตางามแม่หอยมาเนาะ
แม่นครับ
ครับผมหน้าเงาเงาควายตัวนี้โอ้ยได้หน้าเงาได้ก็ถือว่าสดอยู่ในลูกตัวที่สองนี่เนาะ
ครับ
เบิ่งเบิ่งเผาเปิดพี่น้องครับผมซ้ำกันกับกระสอบปานครับผมขากะใหญ่เล็บกะงามเล็บนี่เขาบ่ได้แต่งมาแม่นบ่นี่
บ่ครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมสะอ่อนเดิมๆธรรมชาติ original เลยพี่น้องครับผมเอาพี่น้องเบิ่งทายืนทานี่เด้อ ครับผมใหญ่แห้งอีหลีบ่ธรรมดาท้องจักเดือนก็ค่อยมานี่
8 เดือนครับ
แม่พี่น้องครับผมให้ไปรุ่นเอาเลยท้องกับ
อ่านเก่าเจริญครับผม
เก้าเจริญแม่พี่น้อง ท้องกะใหญ่บัดที่นี่มองที่พ่อเลี้ยงผู้เม่งพีกที่สุดคือควายตัวนี้คือบรรทัดหลังพี่น้องครับผมหลังเล่าหลังแตกแล้วกับมีขวนหาเพื่อนหาพ่องพี่น้องครับผมขวนพญานั่งแท่นเรามีนะครับขวนซองทางเรากระเด็นนะควายตัวนี้ครับมีขวนคูบหน้าแล้วก็มีขวนคำหนาคูดหลังพี่น้องครับผมให้พี่น้องสังเกตเวลาพี่น้องซื้อควายไปพี่น้องครับผมพี่น้องเขาทางด้านท้ายเนี่ยมันดีดโด่งๆนั่นอันนั้นเขาเรียกว่าขวนตื่นท้ายแต่ว่าควายตัวนี้มีขวนคำหนาคูดหลังแสดงว่าผู้ซื้อไปสิกะคุ้นคือกันเนาะครับผมอันนี้ก็น่าพัฒนาต่ออีหลีครับผมไผ่เบื้องด้านท้ายครับทายางพี่น้องครับผมอุ้ยครับผมหางกะลามท้ายกะใหญ่ไล่กะกว้างควายตัวนี้ได้เบิดเลยเอากระฝากพี่น้องไปเด้อราคาเปิดไปให้ต่อรองครับผมเอาเดี๋ยวไปเบื้องชุดต่อไปเลยครับผม
แม่นครับ
เอาครับผมมาเบิ้งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอุ้ยพี่น้องครับผมอันนี้สายเขาเลยเด้อพี่น้องครับผมพญาเขาแต่ว่าขันพญาควายเขาว่าหนาแดนตีนสร้างหางดอกปากคาบแก้วมีแล้วบ่ให้ขายอันนั้นคือพญาควายแต่ว่าอันนี้พญาเขาโอ้บ่แพ้กันบัดนี้ความงามความใหญ่อันนี้เป็นควายสายใดมา
ตัวนี้เป็น สาย อุทัยครับผม
อันนี้ควายสายอุทัยดินี่
แม่น
โอ้ควายสายอุทัยกับว่ามักอาบน้ำเพื่อกันละเนาะหนาวเนาะบัดใดอ่ะ โอ้หัวโหนกดีดีเขากลางเขาตากดีขนาดพี่น้องครับผมควายแม่นี่เอาครับผมเบิ้งทานี่เด้อพี่น้องเด้อเขาแม่คืองามครับแท้พี่น้องโอ้ยครับบ่ว่าแต่เขางามหน้าก็งามควายแม่นี่เอิกบักเผาใหญ่เป็นควายสายอุทัยพี่น้องครับผมความสูงสูงหลายปานใดห้อยมาดนี่
141ครับ
สูง141ดินี่
แม่นครับ
แม่งคือทรงใหญ่แห้งเด้อบัดนี้สถานะท้องหรือบ่ท้องบัด
ท้อง6 เดือนครับ
ท้อง6 เดือน แหมมีแต่แม่ม่านท้องกับผู้ใดก่อครับนี่
สร้างอุดรครับพี่
ท้องกับสร้างอุดรท้องได้6 เดือนติ
แม่นครับ
ท้องกับสร้างอุดรได้6 เดือนรับประกันท้องพี่น้องครับผม
รับประกันทองครับ
วันที่นี้เขาเปิดไปหลายปานไหนครับไฮมาดนี่
52,500ซ้ำกันครับครับแม่นั่น
โอ้ครับผมราคาเดียวกันเลยตัวเนี่ย
แม่นครับ
เอาให้พี่น้องมาเลือกเอาผู้ใดสิเอาเป็นแพ็คคู่ก็ได้เนาะ
แม่นครับ
ครับผมก็ราคาลดได้อีกเพราะว่ามันทรงหม่องเดียวกันทานี่เด้อพี่น้องเด้อความงามนี่บ่ต้องสืบพี่น้องเขาคักขนาดเลยนี่แหละเขาว่าเขาเกิดรุ่นหูเกิดก้อนหูมีแต่เขาแมงข้ามพี่น้องครับผมอันนี้เขาดีเขางามพี่น้องเขาตากตาจอมไข่เล่าปลาคอได้เลยความงามได้พี่น้องควายแม่นี่เราได้ลูกมาจากตัวเหรอครับแม่เนี่ย
แม่นครับ ลูกที่3ค่าทองครับพี่
ลูกที่สามค่าทองโอ้เลี้ยงสร้างเขาขายง่ายได้กินคาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ่อยคาบ่มีอีหลีเด้อพี่น้องเบิ้งเล็บให้พี่น้องเบิ้งเล็บ
แม่นครับ
เบิ้งเล็บกับเบิ้งเอิกบักข้าวพี่น้องโอ้ยตานี่มาสอนแต่ควายงามๆเนาะพี่น้องเนาะครับผมอันนี้ควายงามบุรีรัมย์เด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้มื้อนี้มาเลี้ยงผู้เม่งพาพี่น้องเฮามาเบิ่งควายใหญ่บุรีรัมย์นะครับโดนๆสิพ่อใส่ใหญ่ๆแบบนี้เนาะครับผมถือว่าเป็นควายใหญ่หนาพัฒนาต่ออีหลีแต่ละโตห้อยมาจัดมามื้อนี้พี่น้องครับผมเพราะอยากขี่ใส่ส่งซักเอาเองพุ่นละเสียใจราคาแต่ละโตถือค่าขนาดพี่น้องโอ้ยครับผมเอาไว้ที่นี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งทางข้างมันกันนะควายงามๆใหญ่ๆเดี๋ยวเอาดึงไปพระเอกดึงไปทางพุ่นบัดนี้ครับผม
แม่นครับ เนี่ย
ให้เบิ่งคักๆเบิ่งกันนะโอ้ยเบิ่งข้อเบิ่งลำคิงพี่น้องหลังเตะเล็บเสียบเอาหยุดไปก่อน
ยามประกวดยามประกวด
ครับผมให้เบิ่งท่ายืนท่านี่พี่น้องเบิ่งลำคิงเด้อพี่น้องอย่าว่าพอเลี้ยงผู้เม่งปากเป็นความใหญ่ความงามนี่ครับผมหลังตรงเปี้ยเลยท้ายสูงกว่าหนาน้อยหนึงแสดงว่าความสูงยังไปต่อได้อีกขนาดลูกโตที่3แล้วพี่น้องครับผมโอ้ท้องกะใหญ่ไหล่กะกว้างควายตัวนี้นาพัฒนาต่ออีหลีเนาะครับผมเปิดไว้52,500
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้พี่น้องสมน้ำสมเนื้อเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเบิ้งกว่าเบิ้งท้ายเด้อผมโอ้ยท้ายกับหางพี่น้องครับผมบ่มีหม่องฟิวเอาครับผมสรุปรายละเอียดเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่สูงร้อยเท่าไหร่ก็ให้มา
141ครับ
สูง141พี่น้องได้ลูกมาตัวที่3อยู่ในท้องท้องแล้วได้6 เดือนมาติ
แม่นครับ
ท้องกับ
สร้างอุดรครับ
สร้างอุดรได้6 เดือนครับผมลูกตัวที่3สิไปพี่น้องครับเปิดไปในราคา52,500 บาทสนใจให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อมาต่อรองเอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจมักตัวใดก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งตัวต่อไปบ่ได้ครับเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมโอ้ยควายแม่นี่ก็บ่ธรรมดาโอ้มื้อนี้ถือว่าคัดมามีแต่ที่เด็ดเลยมาเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมบัดที่นี่แม่นี่เป็นควายสายไหนครับนี่
ตัวนี้สายเพชรอุดรครับพี่
สายเพชรอุดรครับผมบัดที่นี่สถานะเราท้องหรือบ่ท้อง
ท้อง3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนรับประกันท้อง
รับประกันท้องครับ
ตัวท้องเรียบร้อย
ตัวท้องเรียบร้อยครับ
ครับผมท้องกับเพชรตะวันพี่น้องครับผม
แม่นครับ
บัดที่นี่ความสูง 139 39บวกลบตี
39ครับพี่ แม่นครับ
ครับผมรับประกันไว้เท่าไหร่39นี่
รับประกันไว้38ครับ
38เนาะเอาครับผมความสูงความใหญ่ได้เด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่บัดที่นี่เขาเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ 47,500ครับ
47,500ครับผม47,500พี่น้องกับควายงามๆแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมให้พี่น้องมาต่อรองเอาเพราะว่าเรื่องราคาพอเลี้ยงผู้แม่บ่ฮู้จักนำเล่าดอกควายตัวนี้จุดเด่นๆหม่องใดสิบอกพี่น้องเด้อบัดนี้ครับผมเบิ่งหน้าเขาเบิ่งกันหน้าเอาก้มหน้าขึ้นจักหน่อยดูล่ะ ให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆป้วนนะพี่น้องครับผมเขาเป็นเขาอุ้มบาทน้อยพี่น้องครับผมโค่นเขาใหญ่พี่น้องดอกเขาใหญ่ไล่หน้ากว้างปลายหูหักปลายหูฟ้อนล่ำตาสวยตางามตาตัวนี้เป็นตาเยี่ยวพี่น้องครับผมปกติพอเลี้ยงผู้เม่งไปไทยสีพ่อตานกเป็นน้ำหลายหอยมาดแต่ว่าตัวนี้เป็นตาเยี่ยวแล้วก็มีขวนซองทางเขาเรียกว่าขวนทุ่นเข่าขวนเท้านางจ่าโอ้ยหลังแม่หอยมาดหลังแตกแล้วตัวเนี่ย
เมียนครับ
โอ้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
เอาตัวนี้เป็นท้องสองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองอยู่ในท้อง
เมียนครับ
แม่พี่น้องครับผมลูกตัวที่สองอยู่ในท้องสูง139นี่ก็บ่ธรรมดาเด้หอยมาด
เมียนครับ
สูง145นี่มีเห็นเลยเด้ในควายแม่นี่เนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้กระดูกซี่โครงเราจับสูงพี่น้องครับผมถือว่าหนาพัฒนาเราก็มีขวัญรับแอกเด้อพี่น้องเด้อขวัญหาบเงินหาบทองแล้วก็ขวัญตกส่วงขวัญยุ่งเข้าแตกสองฝั่งเลยแล้วก็มีขวัญคูบหนาพร้อมควายตัวนี้เด่นนะครับผมบัดที่นี่เรื่องราคานี่แหละพี่น้องครับผมราคานี่น่าตกใจมากๆเลยโอ้ลูกตกเฮียนบ่ห้องดังปานนี้เด้เนี่ยเนาะ
เมียนครับ
<laughs> 47,000 ว่าติ
ครับ
โอ้ครับผมโอ้ราคาเป็นตะฟังแห้งๆพี่น้องครับผมทับกับเพชรตะวันไว้แม่นบ่
เมียนครับ
ครับผมได้3 เดือนรับประกันท้องพร้อมพี่น้องครับผมพี่น้องซื้อไปให้ไปรุ่นเลยว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียบ่ต้องไปรุ่นว่าสิติดบ่ติดเพราะว่าเฮารับประกันให้แล้วเนาะครับเนาะ
เมียนครับ เมียนครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมขนหางไม่ค่อยมัด
ครับ
ครับผมเป็นดอกเป็นขนตั้งแต่อยู่กลางหางจนฮอดปลายหางกักเลยพี่น้องท้ายกะใหญ่ไหลกะกว้างมองมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่อยแม่นี่โอ้สมสัดสมส่วนเนาะ
เมียนครับ
ครับผมแต่ว่าเรื่องราคาพอดีผู้เม่งอยากให้พี่น้องมาต่อรองเอาไปพัฒนาต่อโดนๆจังพ่อควายใหญ่ควายงามแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้โดนเอาครับผมเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้เป็นรายการสุดท้ายเนาะครับมาเนาะ
เมียนครับพี่
ว้าควายน้อยตัวนี้มาเป็นตาฮักแท้นี่ ลูกผู้ใดก่อนครับนี่
เบิ้มจูเนียร์ครับ
ลูกเบิ้มจูเนียร์แม่พี่น้องสีดอกเหล้าเขาออกงามเลยลูกเบิ้มจูเนียร์ได้จักเดือนครับนี่
ได้7 เดือนครับพี่
ควาย7 เดือนสูงหลายปานใดนี่
สูง120ครับ
สูง120ควาย7 เดือนสูง120ลูกเบิ้มจูเนียร์เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียครับผม
โอ้ผู้ปากเป็นอันควายแม่นี่ตัวนี้
เมียนครับ
โอ้ยปัจจุบันเขาเปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดไป22,000 บาทครับพี่
22,000อุ้ยครับผมได้ฟังราคามาเป็นพัฒนาต่อแต่ปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำพับลองงองเลยควายน้อยตัวนี้นางามยืนบ่ปากบ่ติ่งพี่น้องทั้งคนจับทั้งควาย <laughs> ตักขนาดเลยเอาบัดที่นี่สีดอกเหล้าเขาออกงามพี่น้องเบิ้งคอขาเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยควายสีใหญ่ไปนาอันนี้ขนาด7 เดือนสูง120เหรอไหมบ่ธรรมดาเด้อโอ้ยหน้าสวยอีหลีควายน้อยตัวนี้พี่น้องครับผมราคานี่ละหน้าพัฒนาต่อผู้บางคนจะว่าพอเลี้ยงผู้เม่งปากเป็นนะครับพระเจ้ากะว่า2 29 29นะครับอันนี้ห้อยมาดเปิด 22เอาให้เบื้องหน้าเบื้องคักๆเด้อพี่น้องเด้อหน้าแล้วหวานหน้าสวยควายน้อยตัวนี้เก่งครับผมหน้างามเอิกบักเผาใหญ่เป็นควายสามอ่องพี่น้องครับผมหน้าพัฒนาอีหลีปลายหูนี่แล้วมันคักเอาดึงไปทางพุ่นนะพี่น้องเบื้องลำชิงกันหน้าบาดเนี่ยเอาครับผมเบื้องท่ายืนท่านี่พี่น้องครับผมโอ้ยเทียงที่ดีว่ามันเข้ารบธงชาติผู้จับก็เลย
ครับ เมียนครับ อ่า
เฮ้ยคักขนาด บัดที่นี่ควายน้อยตัวนี้เก่งพี่น้องครับผมมีขวัญหาบเงินหาบทองแล้วขวัญตกสวงพร้อมพี่น้องหลังแตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อปลายหูหักครับผมปลายหูฟอนล่ำเลยอัตลักษณ์ชัดเจนมากเลยห้อยมาดเปิดไว้ให้พี่น้องต่อรอง22,500วันนี้ครับ
เมียนครับ
โอ้เป็นแต่พัฒนาขนาดเลยพี่น้องแขนอันตันบันหม่ำห่อ10 บาทพี่น้องครับผมอุ้ยลำชิงดีหางกะลามในควาย7 เดือนเราหางยาวเลยเขา
เมียนครับ
โอ้คักขนาดเลยพี่น้องครับผมขวนเล่ากระเด็นมีหอดขวนหาบเงินหาบทองพี่น้องครับผมขวนตกสวงขวนยุ้งเข้าแตกถ่ายใหญ่เงาหางใหญ่ไล่หนากว้างหางลามจนหอดเลยเข้าพี่น้องครับผมหน้าพัฒนาอีหลีเบิ่งถ่ายแล้วม้วนวงกึ่งวันเป็นเหรียญสลึงพี่น้องครับผมคักขนาดนี้เดี๋ยวนี้โอ้หน้าพัฒนาอีหลีพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาควายน้อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้เป็นควายตัวเมียลูกเบิ้มจูเนียร์ที่ครับผม
เมียนครับพี่
ครับผมหอยมาดเราเปิดไว้ให้พี่น้องต่อรองเอาไปพัฒนาต่อนี่แหละพี่น้องครับผมราคาเราเปิดไป 22,500 บาทนะครับผมผู้ใดได้ตัวนี้ไปเอาซาเล้งมาใส่ไปก็ได้ตัวนี้เนาะ
เมียนครับ
ครับผมเป็นตาหักแข้งอีหลีพี่น้องอุ้ยครับผมเล็บกะง่ามแข้งขาหนาเขาล่ำชิงได้หมดเลยเอากระฝากพี่น้องไว้เด้อครับผมผู้ใดอยากได้อยากเบิ่งตัวใดก็ให้มาเลือกเอากินแม่นปากอยากแม่นท้องเที่ยวขี่แม่นขาคือเขาว่าให้มาเลือกมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อควายของหอยมัดมื้อนี้ตัวเก่งทุกตัวนะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมเอามื้อนี้หอยมัดมีหยังสิฝากครับพี่กับน้องเฮาครับผม
ติดตามของได้หน่อยเด้อครับ FC พ่อเลี้ยง
ครับ ครับผม
ฝากอุดหนุนเนี่ยครับ
ครับ
<laughs> บอกบ่เก่งครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
เขาเบ้าหน่อยเบ้าหน่อยต้อยนักพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจควายของหอยมาดเด้อพี่น้องเด้อครับผมทุกตัวเราปล่อยให้พี่ให้น้องเขาออกไปพัฒนาต่อได้ บัตรที่นี่เราบอกว่าให้โทรมาคุยกันเลยพี่น้องครับผมราคานี่คุยกันได้ง่ายเนาะ
เมียนครับ
ครับผมเพราะว่ากับฝากพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาควายแต่ละตัวครับผมมือนี้ถือว่ามีแต่ที่เด็ดมีแต่ควายใหญ่ของบุรีรัมย์ใส่ใหญ่ๆบึกบึกรับประกันทองรับประกันตำหนิทุกรายการครับผมมือนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณหอยมาดหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมียนครับ ครับผมครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องสิบ่พลาดควายงามๆนะครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วครับผม ก็ฝากเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งน้ำเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีผิดมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม